น้ำที่พอเหมาะ แสงแดดที่พอดี ปุ๋ยที่ให้อย่างสม่ำเสมอ และต้นพันธุ์ที่ดี เราก็จะได้ต้นไม้ที่แข็งแรง ในขณะเดียวกันก็จะมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มีอยู่ตามธรรมชาติทั้งในดินและในน้ำ ที่สามารถนำมาใช้บำรุงดิน บำรุงรากพืช ทำให้ต้นพืชแข็งแรงโตไว ไปดูสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กกันนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าจะพามาชมเบื้องหลัง การทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต บำรุงดินเลวให้เป็นดินดี เมื่อดินดีรากพืชก็หาอาหารได้เก่งขึ้น เมื่อรากพืชหาอาหารได้เก่งขึ้น ก็ทำให้ต้นพืชแข็งแรงโตไว ต้นแข็งแรงศัตรูพืชก็ไม่มารบกวน ได้ผลผลิตตามที่ต้องการอย่างนี้ดีไหมคะ เพราะเจ้าสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่มีอยู่ในดิน มีอยู่ในน้ำ ตามธรรมชาติ เมื่อเราจับมาใส่ขวดก็จะเพิ่มพลังทวีคูณทีเดียว ทำให้ต้นไม้เราออกดอกออกผลตามที่ต้องการ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ เพื่อนๆมือใหม่อาจจะสนใจอยากรู้ แต่เพื่อนๆที่เป็นจอมขมังเวทมาก่อน อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เพราะบางคนถามว่าทำไมต้นไม้ที่สวนยาย่าจึงสวย มีใบสวย มีดอกสวย หรือมีผลสวยอย่างนี้นะคะ นี่คือเบื้องหลังที่แท้จริงเลย จะใช้ตัวอะไรก็ตาม แต่ตัวนี้ไม่เคยขาดค่ะ ต้องมีติดสวนอยู่ตลอด เมื่อไหร่ใกล้หมด ต้องรีบทำเก็บไว้ทันทีเลยค่ะ เพราะว่าใช้เวลาให้เขามีประสิทธิภาพประมาณ1เดือนนะคะ ไม่ใช่ทำวันนี้แล้วใช้ได้วันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำเพิ่ม เราต้องกะเวลาด้วยค่ะ ว่าทันการไหม ทันใช้ไหม ยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนๆ เหมาะที่จะทำไว้ใช้เลยค่ะ นี่คือทางเลือกใหม่ที่จะทำให้ต้นไม้เติบโตอย่างแข็งแรงค่ะ ไข่ไก่กี่ฟองก็ได้นะคะ แล้วแต่เราต้องการทำปริมาณมากหรือปริมาณน้อย สูตรที่ใช้ทำไข่ไก่กับน้ำก็ได้ค่ะ หรือจะใส่เพิ่มเป็นไข่ไก่ ผงชูรส กะปิ น้ำปลา ก็ได้ค่ะ หรือบางคนอาจจะเพิ่มน้ำปลาร้า เพิ่มบูดู ก็แล้วแต่การพลิกแพลงนะคะ เพราะนี่เป็นการเตรียมอาหารที่เราจะนำไปเลี้ยงจุลินทรีย์ เราจับจุลินทรีย์มาใส่ขวดไว้แล้ว บางคนจับจุลินทรีย์ใส่ขวดไว้ก่อน 2-3 วัน บางคนจับไปทำไป ก็ผลลัพธ์ได้เท่าๆกันนะคะ เพื่อนๆมือใหม่ไปลองทำดูค่ะ ไม่ว่าเราจะกรอกน้ำใส่ขวดไว้ก่อนล่วงหน้า หรือกรอกเดี๋ยวนั้นทำเดี๋ยวนั้น นี่คือกะปินะคะ เพิ่มกะปิเข้าไปด้วย วันนี้ใช้สูตรเยอะ มีกะปิ กะปิจะเป็นก้อนนิดนึง ก็บี้บี้กะปิให้เข้ากับไข่ก่อนนะคะ ให้ละลายเข้ากับไข่ก่อน หรือเพื่อนๆจะละลายโดยวิธีอื่น เช่นไปละลายกับน้ำอุ่นก็ได้ ก็แล้วแต่วิธีการตรงนี้ วิธีการไม่แน่นอนนะคะ เอาผลลัพธ์ก็แล้วกัน ก็คือให้กะปิละลายเข้ากับไข่ที่เราตอกและตีไว้จนละลาย เป็นเนื้อเดียวกันแล้วระหว่างไข่แดงกับไข่ขาว ใส่ผงชูรสค่ะ หากไข่5ฟอง ผงชูรสก็5ช้อนโต๊ะนะคะ ก็กะกะเอาเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องเป๊ะ อาหารเลี้ยงจุลินทรีย์นะคะ วันนี้มีสูตรเพิ่มค่ะ มีสูตรเพิ่มมาจากเดิมๆ ก็จะเพิ่มด้วยน้ำปลา ไข่5ฟอง น้ำปลา5ช้อน แต่วันนี้ย่าใช้ช้อนโต๊ะขนาดเล็ก ก็จะเพิ่มแถมอีก1ช้อนนะคะ ทั้งน้ำปลาและผงชูรสก็จะกลายเป็น6ช้อนค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าย่านับไม่ถูกนะคะ คนให้เข้ากัน ตีอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือจะใช้เครื่องปั่นก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ไม่อยากใช้เครื่องปั่นค่ะ เพราะใช้เครื่องปั่นมันต้องยุ่งยากในการล้างอีก จะทำให้เสียเวลายิ่งขึ้นนะคะ ก็ใช้มือตีคนๆไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ ให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันมากที่สุด น้ำที่กรอกใส่ขวดไว้แล้ว ก็จะมีอาหารจุลินทรีย์ตามธรรมชาติ แต่น้อยนิด น้อยนิดนะคะ เราต้องเพิ่มอาหารที่เราผสมเมื่อกี้ลงไปในน้ำนี้ค่ะ น้ำ1ขวด อาหาร1ช้อน นี่คือจุลินทรีย์ขวดเดิม เราเรียกว่าหัวเชื้อ ใส่เพิ่มเพื่อเร่งการเป็นจุลินทรีย์ตัวใหม่ในขวดใหม่ได้เร็วยิ่งขึ้น ปิดฝา เขย่าไปมาเบาๆ เพื่อให้อาหารจุลินทรีย์ น้ำและหัวเชื้อเข้ากันได้ดีค่ะ นำไปวางไว้ที่มีแดดส่องถึง อย่าวางไว้ที่แดดจัด หากวางไว้ที่แดดจัด จนของเหลวในขวดนี้มีความร้อนมาก จุลินทรีย์และอาหารในขวดนี้จะเน่าและจุลินทรีย์จะตาย จะไม่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หากต้นไม้ในสวนเราเยอะก็ต้องทำไว้หลายๆขวด เพราะได้ไว้ใช้ได้ทุกวันเลยค่ะ นอกจากใช้กับต้นไม้แล้ว ยังไปใช้กับดิน ดินตายหรือดินที่ปลูกอะไรไม่ขึ้น ก็นำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำไปราดรดที่ดินนั้น ดินก็จะฟื้นมีชีวิตขึ้นมานะคะ เพื่อนๆมือใหม่ลองทำดูค่ะ วันนี้ย่าย่าทำเพิ่มอีก7ฟองนะคะ วันนี้ทำทั้งหมด12ฟองค่ะ ประมาณ1เดือนนะคะ เราจะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พระเอก เพื่อนที่แสนดีของต้นไม้ สีแดงๆอย่างนี้ ไว้เป็นผู้ช่วยที่ดีที่สุด เพื่อนมือใหม่ ลองทำและนำไปใช้ดูนะคะ จะประทับใจและอยากให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่คู่บ้านตลอดเวลาเลยค่ะ ผสมน้ำนำไปราดรดต้นไม้ เราจะได้ต้นไม้สวยๆทุกชนิดเลยนะคะ ศัตรูพืชไม่มารบกวน ต้นไม้เราแข็งแรงด้วยค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย